รีวิวร้านผ่อนมือถือผ่อน iPhone ใน IG โกงจริงไหม รีวิวจากประสบการณ์ตรงจากการผ่อนมือถือมา 2 เครื่องของฟาอันเอง คลิปนี้บอกเลยว่าเล่าแบบหมดเปลือกไปดูกันจ้า กติกาหลักๆเนี่ยของเขาปกติจะเป็นการผ่อนเริ่มต้นที่ 100 บาท หรือบางร้านสามารถผ่อนได้ตั้งแต่ 20 บาทเลย ผ่อนครบ 60% 70% เริ่มพิจารณาในการที่จะให้เครื่องไปฟาอันบอกเลยนะว่ามันมีความเสี่ยงเว้ยทุกคน มันมีความเสี่ยงทั้งตัวร้านที่ปล่อยผ่อนแล้วก็ทั้งตัวคนที่ไปผ่อนเองด้วย ร้านนี้เนี่ยฟาอันพูดเลยว่ากล้าการันตีเลยว่า 1 ไม่มีการโกงแน่นอน แล้วก็เนี่ยฉันผ่อนมาได้ 2 เครื่องอันนี้แล้วจากทุกคนนี่การผ่อนสามารถผ่อนได้ทั้งรายวัน รายสัปดาห์ แล้วก็รายเดือน เด็กสามารถผ่อนได้ไหมพี่ฟาอัน เด็กสามารถผ่อนได้ ทักทายนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับฟาอันสุดติ่ง อีกแล้วนะครับทุกคนคลิปนี้ก็เป็น feel ว่าเรามาคุยกันสบายๆนะครับทุกคนก็ topic ในวันนี้ฟาอันก็จะมาพูดเกี่ยวกับร้านผ่อนมือถือใน IG เชื่อแหละว่าใครหลายๆ คนอยากที่จะมีมือถือสักเครื่อง แต่การที่แบบมือถือดีๆสักเครื่องในที่นี้ก็หนีไม่พ้นพวก iPhone เอยพวก Samsung ตัวท็อปๆหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปเนาะมันหนีไม่พ้นพวกนี้อยู่แล้วซึ่งราคาทุกคนมัน 20,000 up 30,000 up 40,000 up บางทีครึ่งแสนบางทีเกือบแสนด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแชร์จากมุมมองของฟาอันเองก่อนเนาะเมื่อก่อนฟาอันเคยคิดว่าการที่เราซื้อมือถือเนี่ยทำไมเราต้องซื้อแพงๆเนาะคือเหมือนแบบเราซื้อเครื่อง 4,000 5,000 มันก็ใช้ได้เนาะเมื่อก่อนฟาอันเองก็ใช้มือถือเครื่อง 4,000 5,000 ในการสร้างคลิปทำคลิปจนเนี่ยต่อยอดมาจนถึงทุกวันนี้ได้ อันนี้ฟาอันไม่เถียงเลยว่ามันสามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวมุมมองส่วนตัวของฟาอันก็คือว่าฟาอันรู้สึกว่าหนึ่งเลยเวลาเราใช้พวกโทรศัพท์ที่มันรุ่นท็อปหน่อยอ่ะหนึ่งเลยมันมีเทคโนโลยีมันมีฟังก์ชันอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันจะ support เราในการทำงานง่ายขึ้น อันนี้พูดในมุมมองของคนที่ทำออนไลน์เนาะไฟล์วิดีโอที่ชัดเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก สะดวกรวดเร็วไว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะฟาอันก็เลยรู้สึกว่าการที่เราซื้อมือถือเครื่องนึงยกตัวอย่างเนาะ iPhone แบบรุ่นท็อปเลย 40,000 กับเครื่อง 5,000 อะไรเงี้ยแต่ไอ้เครื่อง 5,000 เนี้ยสมมติว่ามันเสียแบบครึ่งปีเสียครึ่งปีเสียอะไรเงี้ยมันก็กลายว่าเราก็ต้องเสียแบบยิบยิบย่อยๆแต่เหมือนกับ iPhone อะเราเสียทีเดียวเราเสียแบบครั้งเดียว แต่ว่ามันอยู่กับเราได้ยาวๆได้นานๆ อันนี้ในมุมมองส่วนตัวของฟาอันเนาะทีนี้มาเข้าเรื่องกันนะครับในการผ่อนนะครับเท่าที่เรารู้จักกันมาปกติมันจะมีอยู่ 2 แบบนะครับก็คือการผ่อนบัตรเครดิต 2 คือการผ่อนจากร้านมือถือใน IG นั่นเองนะครับซึ่งทีนี้ในส่วนของความแตกต่างในระหว่างการเฮ้ยผ่อนบัตรเครดิตกับผ่อนร้านมือถือใน IG เนี่ยมันต่างกันยังไง สรุปโดยง่ายเลยนะครับก็คือการผ่อนบัตรเครดิตเนี่ยมันจะเป็นการวางดาวการวางดาวคือการแบบจ่ายไปก่อนอะไรเงี้ยจ่ายไปก่อนปุ๊บสมมติมือถือราคา 40,000 บาทเราอาจจะวางดาวไป 15,000 บาทวางดาวไปแล้ว 15,000 บาท ตัวที่เหลือก็จะเหลือ 25,000เราก็จะเอาไปหารว่าใน 1 เดือนเนี่ยสมมติ25,000เดี๋ยวฟานลองหารให้ดูนะ หาร 12 1 ปีนะสมมติสรุป ก็ตกเดือนละ 1,600 บาทที่เราต้องจ่ายกับการที่มือถือราคา 40,000เราวางดาว 15,000อะไรเงี้ยก็จ่าย 16,000 บาท แต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือน อันนี้ฟาอันพูดในกรณีของบัตรเครดิตที่เป็นแบบดอกเบี้ย 0%เนาะอันนี้ก็ยังไม่รวมดอกเบี้ยอะไรก็ตามแต่แหละนะอ่ะมาที่ในเรื่องของร้านผ่อนมือถือใน IG กติกาหลักๆเนี่ยของเขาปกติจะเป็นการผ่อนเริ่มต้นที่ 100 บาท หรือบางร้านสามารถผ่อนได้ตั้งแต่ 20 บาทเลย กติกาวิธีการในการผ่อนคืออะไร 1 มันเป็นการเปิดบิลผ่อนอะทุกคนเหมือนสมมติว่าเราอยากได้ iPhone ราคา 30,000 บาทเนาะเราจ่ายไป 100 บาท ก็เท่ากับว่าเหลืออีก 29,900 บาท อ่ะเราจ่ายไปก่อน 100 บาทอะไรเงี้ยแล้วก็จ่ายไปเรื่อยๆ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 จนมันก็จะมีระยะเวลาที่ในแต่ละร้านใน IG เขาก็จะกำหนดว่าผ่อนครบ 50% ผ่อนครบ 60% 70% เริ่มพิจารณาในการที่จะให้เครื่องไป ซึ่งในการพิจารณาเขาก็จะดูจากอะไร 1 เขาจะดูจาก statement ของเราที่แบบเราสมมุติว่าเราสามารถที่จะทำยอด50% ของ 30,000 ก็คือ 15,000 ใช่ไหม เราเปิดบิล 100 บาท ในระยะเวลา 5 เดือนเราจ่ายครบ 15,000 ไม่ว่าจะเป็นรายวันรายเดือน รายสัปดาห์ อะไรก็ตามแต่เราครบ 15,000 ภายใน 5 เดือน ก็เท่ากับว่าเราครบ 50% ละเขาก็จะมาดูว่าการส่งยอดของเราอะสม่ำเสมอหรือเปล่าฟาอันบอกเลยนะว่ามันมีความเสี่ยงเว้ยทุกคน มันมีความเสี่ยงทั้งตัวร้านที่ปล่อยผ่อนแล้วก็ทั้งตัวคนที่ไปผ่อนเองด้วย ทุกคนเนี่ยทั้งสองฝ่ายสามารถที่จะเบี้ยวกันไปกันมา ไม่ใช่แค่ว่าคนผ่อนเท่านั้นที่จะโดนโกง คนที่เปิดร้านก็มีสิทธิ์โดนโกงได้ เพราะฉะนั้นการอ่านกติกา การทำความเข้าใจกับกติกาเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบสำคัญแบบที่สุดเลย ทีนี้หลังจากที่ทางร้านพิจารณาแล้วว่าเราอ่ะจะ 50% ละแล้วยอดที่เราส่งมาคือสม่ำเสมอหมดเลย ทางร้านก็จะเริ่มทำการสั่งเครื่องมาให้เราแล้ว หรือบางร้านก็มีเครื่องพร้อมส่งก็สามารถที่จะส่งมาให้เราได้เลย แต่ตรงนี้ก็จะมีเงื่อนไขที่ทางร้านเนี่ยแจ้งไปอีก หลักๆ เลยก็คือ 1 ต้องทำสัญญาว่าเราได้เครื่องมาแล้วเราจะจ่ายนู่นปึ๊กอันนี้ก็สำคัญ 2 การทำความเข้าใจทั้ง2ฝ่ายให้ตรงกัน แต่หลักๆตัวเรานี่แหละที่จะต้องไปทำความเข้าใจกติกาของทางร้าน เพราะทางร้านเป็นคนกำหนด อย่างสำหรับร้านที่ฟาอันผ่อนใน IG นะครับทุกคนก็คือร้าน Phone by A นะ อันนี้เนี่ยฟาอันบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าอยากจะลองเข้าวงการการผ่อนอย่างนี้ดูนะครับแต่อย่าลืมเช็คความพร้อมของตัวเองกันด้วยนะครับทุกคนร้านนี้เนี่ยฟาอันพูดเลยว่ากล้าการันตีเลยว่า 1 ไม่มีการโกงแน่นอนแล้วก็เนี่ยฉันผ่อนมาได้ 2 เครื่องอันนี้แล้วจ้ะทุกคนนี่ คือหลายคนอาจจะคิดว่าอุ้ยฟาอันโดนจ้างมาหรือเปล่าแบบเอาเครื่องมาหลอกว่าได้อะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นไม่จ้ะอันนี้คือถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามกันมานะสามารถย้อนไปดูคลิปได้ว่านี่ฉันผ่อนมาจากใน IG ทำคลิปให้ด้วยนะทำคลิปให้ด้วยนะปีที่แล้วอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันผ่อนมาจากร้านใน IG ก็ทำคลิปให้ด้วยปีที่แล้วนะครับก็ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นั่นเองนะครับทุกคนก็ร้านนี้แหละที่ฟาอันไว้ใจแล้วก็เป็นร้านที่ฟาอันเริ่มเปิดใจปุ๊บเข้ามาในร้านนี้เลยนะก็ไม่เคยไปใช้บริการร้านอื่นอีกเลยเพราะว่าสิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งเลยนะนอกจากแบบการจะชัดเจนแล้วอะคือความชัดเจนแบบเขาบอกยังไงก็คืออย่างนั้นอะเขาจะไม่มีการแบบวิตกติก โอแอคกับเราภายหลังและที่สำคัญนะครับพี่เอเจ้าของร้านเนี่ยสามารถคุยได้นะทุกคนใจดีมากๆจริงๆไม่ใช่แค่กับฟาอันนะกับทุกคนเลยฟาอันลองถามคนที่แบบตามไปจากคลิปที่แล้วของฟาอันตั้งแต่การทำรีวิวร้านผ่อนใน IG อ่ะทุกคนตามกันไปแล้วก็แบบก็กลับมารีวิวว่าเฮ้ยพี่ฟาอันได้เครื่องแล้วนู่นนี่นั่นก็มีนะฮะทุกคนถ้าใครอยากจะผ่อนก็สามารถที่จะตามไปที่ร้านนี้กันได้นะครับบอกว่ามาจากคลิปฟาอันเนี่ยอาจจะแบบได้ส่วนลดหรือเปล่าหรืออะไรยังไงก็ลองไปดูแล้วกันเพราะว่าต้องบอกว่าคลิปนี้มันไม่ได้มีการสปอนหรือว่าไม่ได้มีการแบบเฮ้ยเตรียมสคริปต์มานู่นนี่นั่นแต่อย่างใดเพราะว่า iPhone 14 ออกก็คิดว่ากระแสของการที่จะแบบเฮ้ยฉันจะไปผ่อนฉันจะไปผ่อนเนี่ยมันก็น่าจะกำลังมาก็เลยทำคลิปนี้ออกมาเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับเอาอย่างนี้เดี๋ยวฟาอันจะลองอ่านกติกาของทางร้านที่ฟาอันผ่อนมาให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะว่าเขามีกติกายังไงบ้างนะครับฟาอันบอกแค่ร้านที่ฟาอันผ่อนนะครับ 1. การผ่อนสามารถผ่อนได้ทั้งรายวันรายสัปดาห์แล้วก็รายเดือนรายวันเนี่ยขั้นต่ำนะครับการผ่อนจะอยู่ที่20 บาทหมายความว่าอะไรหมายความว่าวันหนึ่งเราต้องผ่อน20 บาท20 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 บาทแต่ถ้ารายสัปดาห์ขั้นต่ำ200 บาทขึ้นไปต้องให้ทุกๆสัปดาห์ก็ต้องมากกว่า200 200 200หรือจะ200 บาทก็ได้ก็คือ200 บาทขึ้นไปเนาะรายเดือนขั้นต่ำ800 บาทก็คือในทุกๆเดือนเนี่ยต้องจ่าย800 บาทหรือไม่ก็มากกว่า800ในการส่งยอดถ้าเกิดว่าต้องการให้ได้เครื่องไวเนี่ยเราก็ต้องส่งเยอะกว่าขั้นต่ำอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอยู่แล้วเพราะว่าการเขาวางขั้นต่ำมามันก็จะต้องใช้เวลาถ้าเราแบบส่งแบบยอดตามขั้นต่ำไปเนาะ ต่อไปยอดผ่อนไม่สามารถเปลี่ยนมาซื้อเงินสดได้และห้ามขาดการส่งยอดเกิน1เดือนนะครับอย่างทางร้านที่ฟาอันผ่อนนะครับก็จะพิจารณาตั้งแต่50ไปจนถึง 70% เลยนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะยกเลิกหรือว่าคืนเงินในทุกกรณีได้อันนี้คือเป็นสิ่งที่แบบเราต้องทำความเข้าใจเนาะแล้วก็อันนี้น้องๆน่าจะมีข้อสงสัยเด็กสามารถผ่อนได้ไหมพี่ฟาอันเด็กสามารถผ่อนได้แต่จะต้องมีการรับรู้จากผู้ปกครองซึ่งเราอะต้องไปบอกผู้ปกครองแล้วก็ต้องให้ผู้ปกครองอะโทรไปคุยกับทางร้านให้เข้าใจตรงกันเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเด็กเนี่ยไม่สามารถที่จะรับผิดชอบได้แน่นอนอันนี้ฟาอันพูดเลย นะครับทุกคนหลักๆอ่ะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของรายละเอียดเบื้องต้นซึ่งฟาอันต้องบอกเลยว่าการที่จะบอกรายละเอียดทั้งหมดปึ๊บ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 แบบละเอียดยิบได้เนี่ยอันนี้คือต้องบอกว่าเพื่อนๆต้องไปทำการศึกษากฎกติกาของแต่ละร้านด้วยตัวของเพื่อนๆด้วยตัวของน้องๆเอง โดยสรุปนะครับหลักๆเลยถ้าต้องการที่จะผ่อนนะครับ 1 เลือกร้านให้ดีเลือกร้านที่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็ต้องดูยาวๆดูร้านเยอะๆเพราะบางทีเดี๋ยวนี้รีวิวสมัยนี้ก็สามารถที่จะปลอมสามารถที่จะจ้างได้ 2. ทำความเข้าใจกับกฎกติกาในทุกมิติของร้านเพื่อประโยชน์ของเราเอง 3. ความซื่อสัตย์ความจริงใจเราต้องการให้ร้านมีให้เราเราก็ต้องมีให้ร้านเหมือนกันเพราะว่าก็อย่างที่ฟานบอกว่าไม่ใช่แค่ร้านที่สามารถโกงเราได้เราเองอะถ้าเราอยากจะชิ่งอะเราก็สามารถที่จะโกงร้านได้เหมือนกันแล้วทีนี้ในเรื่องของการโกงพี่ฟานร้านผ่อนใน IG โกงจริงไหมหรือพ่อแม่บางคนแบบเฮ้ยลูกอย่าไปผ่อนร้านใน IG มันโกงอันนี้ก็อย่างที่ฟานบอกว่าการศึกษาการทำความเข้าใจกับกฎกติกาการศึกษาความน่าเชื่อถือของร้านเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราเองจะต้องทำการศึกษาเพื่อ protect ตัวเราเองเพื่อปกป้องตัวเราเองไม่ให้โดนโกงนั่นเองนะจ๊ะในส่วนของสภาพเครื่องหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยได้มาแล้วเครื่องมันจะเป็นยังไงนะครับสภาพเหมือนเราไปซื้อศูนย์อะก็มันคือของใหม่ทุกคนไม่ใช่แบบเครื่อง refurb หรือว่ามือ 2 แต่อย่างใดนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากจะผ่อนเนาะอันนี้ฟาอันไม่ได้แบบว่ามาเชิญชวนให้ทุกคนให้ทุกคนไปผ่อนใน IG กันแต่ว่าเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่ต้องการแบบอยากจะมีมือถือแต่ว่าเฮ้ยงบยังไม่ถึงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่หลักๆเนี่ยให้เราถามความพร้อมของตัวเองว่าเราสามารถที่จะผ่อน ต่อเนื่องได้มากน้อยแค่ไหน เราสามารถที่จะรับผิดชอบตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะที่สำคัญสิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยเราไม่ผิดที่เราอยากจะได้เครื่อง iPhone เครื่องแพงๆ แต่หนึ่งต้องไม่อยู่บนพื้นฐานของความเดือดร้อนคนอื่น แล้วก็พ่อแม่แล้วก็ครอบครัวของเราอะนะครับ อันนี้ฟาอัลก็อยากจะฝากให้กับน้องๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ทุกคนก็คลิปนี้เท่าที่นึกได้อะแค่นี้นะครับทุกคนก็เพราะว่าไม่ได้มีการเตรียมสคริปต์หรือว่าอะไรแต่อย่างใดเลย หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ใครสงสัยตรงไหนอีกเกี่ยวกับการผ่อนมือถือใน IG การผ่อน iPhone ใน IG ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนตรงไหนที่ฟาอันสามารถตอบได้เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยฟาอันจะเอามาตอบแล้วก็เผลอๆอาจจะแบบเฮ้ยโทรถามแบบ ไปหาข้อมูลมาให้ทุกคนให้ได้มากที่สุดนี่คือหน้าที่ของฟาอันนะครับทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฟาอันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ฟาอัลสุดติ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย